นักเรียนลองมองรอบๆห้องเราสิ อ่ามองรอบๆห้องเรามอง
ทำไมมีแต่หมา
อ่านักเรียนคิดว่าในห้องของเรามีรูปสี่เหลี่ยมไหม
กล่องครับ
มีอย่างเช่นอะไรบ้าง หน้าต่างอะไรอีกคะ กระดานอะไรอีก ฮะ คอมจอคอมจอโทรศัพท์ อาเมสก็เป็นสี่เหลี่ยมค่ะอะไรอีกคะ ทีวีกล่อง ตู้โอ้เยอะแยะไปหมดอ่าใช่แล้วนะคะ อ่าใบงานแผ่นกระดาษก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันเนาะ อ่าฉะนั้นกิจกรรมต่อไปนะคะคุณครูจะให้แต่ละกลุ่ม ไป ค้นคว้าสืบเสาะค้นหาในโรงเรียนของเราหรือในห้องก็ได้ หรือ รอบๆโรงเรียนก็ได้ว่า มันมีอะไรบ้างที่ เป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างโดยให้ให้วาดลงไปใน ช่องที่คุณครูกำหนดให้เห็นไหมคะ เห็นไหม อ่าในช่องนี้ใช่ไหมคะ แล้วให้บอกด้วยว่าสิ่งที่เราพบอย่างเช่นเราพบจอทีวีก็เขียนว่าจอทีวีวาดรูปจอทีวีลงไปแล้วบอกว่าจอทีวีเนี้ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะยกตัวอย่าง สี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่าแบบนี้นะคะโดยไม่ให้ซ้ำกันนะ โอเคไหม พร้อมยัง พร้อมแล้วอ่ะเริ่มเลย อ่ะเด็กๆ อ่าวันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับอ่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนักเรียนรู้จัก รูปสี่เหลี่ยมไหมคะ เออสี่เหลี่ยมมันต้องมีมุมกี่ด้าน สี่ด้านใช่ไหมคะอ่านักเรียนเห็นอ่าใบความรู้ที่คุณครูแจกให้ไหม อ่าเป็นการทบทวนความรู้เนาะว่า อ่านักเรียนคิดว่าอ่าอยู่กับเพื่อนๆนะคะอ่านักเรียนคิดว่า รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีกี่แบบอะ มีหลายแบบจ้ะอ่ะ สี่เหลี่ยมที่เรารู้จักอย่างเช่นสี่เหลี่ยมอะไรบ้างอะลูก อ่าสี่เหลี่ยมอะไรนะพูดใหม่สิลูก เออสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าจริงๆแล้วมันมีแค่นี้ไหม ไม่มันมีสี่เหลี่ยมอะไรอีก อ่ะสี่เหลี่ยมขนมอะไรนะ
สี่เหลี่ยมขนมเปียก
เออ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอ่ะดูคุณครูมีรูปให้ดูตามซิว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นยังไงดูซิ เออ ต่อไปมีสี่เหลี่ยมอะไรอีก สี่เหลี่ยมคางหมูเป็นยังไง มันมี อ่า มันมีแบนๆ มันมี
เลี้ยวโค้ง
อ่า ใช่ไหมคะ มีด้านคู่ขนานกันด้วยใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า แล้วก็สี่เหลี่ยมด้านอะไรนะลูก สี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมรูป รูปว่าว สี่เหลี่ยมรูปว่าวก็คล้ายๆกับว่าวไหม คล้าย นี่ไงคล้ายๆกับว่าวเลย มันมีสี่มุมไหม มีสี่มุมเห็นไหม เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่จำเป็นแค่ว่ามีแค่สี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม มีสี่เหลี่ยมตั้งหลายแบบเลย ขอแค่มันมีกี่มุมคะ มีกี่มุม ขอแค่มีกี่มุม สี่มุมก็เป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ อ่า นักเรียนพอดูออกแล้วเนาะ ทีนี้ อ่ะ ให้แต่ละกลุ่มทำใบกิจกรรมที่คุณครูแจกให้นะคะ เมื่อกี้ ให้ อ่า โยงคำชนิดของสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เนาะ ว่าอันไหนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันไหนสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้างอ่ะ ให้นักเรียนช่วยกันระดมความคิดช่วยกันตอบนะคะ ว่าอันไหนถูกนะคะ อ่า อ่าไหนดูซิ เขียนกลุ่ม
เขียนไปแล้ว
อ่าได้ไหม
อันนี้ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ่าไหนสี่เหลี่ยมจัตุรัสลูก อ่า ใช่
อันนี้เขียนแค่นี้อันนี้
อ่า ถ้ากลุ่มไหนโยงเสร็จแล้ว ให้ระบายสีด้วยนะคะ อ่า ช่วยกันคิด
ข้างบนข้างบน
อ่า อุปกรณ์ที่คุณครูแจกให้เรานะคะ มันก็จะมีกาวกรรไกรแล้วก็กระดาษแผ่นเปล่าใช่ไหมคะ แล้วก็กระดาษโพสต์อิท โดยครูจะให้เรานำกระดาษโพสต์อิทที่เป็นสีเขียวใช่ไหมคะ มาประดิษฐ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ อ่า เมื่อกี้มีหลายรูปแบบเลยใช่ไหม ให้เราช่วยกันประดิษฐ์ อ่าเด็กๆ ให้เราช่วยกันประดิษฐ์รูปสี่เหลี่ยมจากกระดาษโพสต์อิทแล้วนำมาติดลงในกระดาษ แผ่นสีขาวที่แจกไปว่านักเรียนสามารถทำได้กี่แบบ โอเคไหม อ่ะใครยังไม่เข้าใจ อ่ะถ้าเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลย อ่ะเอาไว้ลงมือทำได้
สามารถสร้าง รูปสี่เหลี่ยมจากกระดาษได้หลายรูปแบบนะคะ รูปที่หนึ่งได้แก่ สี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปว่าว
รูปที่สองนะคะ รูปสี่เหลี่ยม ตาหมูค่ะ
รูปที่สาม รูปที่สาม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
รูปที่สี่นะคะ รูปสี่เหลี่ยมเปียกปูนค่ะ
ที่ห้านะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
รูปที่หกนะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านผนังค่ะ
อืม โอเคค่ะ จากกระดาษได้ใช่ไหมคะ มีหลายอ่ะลอง present สิลูก
รูปที่หนึ่งเป็นรูป สี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ รูปที่สองเป็น รูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ สาม
อืม
รูปที่สี่ สี่เหลี่ยม
เอาได้ไหมนี่ ต้องถือยังไง รูปสี่เหลี่ยมเปียกปูน
ห้า สี่เหลี่ยม ผืนผ้าค่ะ สี่เหลี่ยม
เราเราสามารถสร้างรูปแบบสี่เหลี่ยมได้หลายอย่าง
อ่ะ
อันที่หนึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันที่สอง สี่เหลี่ยมมุมฉาก อันที่สาม
สี่เหลี่ยมอะไรคะลูก
สี่เหลี่ยมมุมฉาก
สี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหม อ่ะ แล้วก็สี่เหลี่ยมอะไร
สี่เหลี่ยมรูปว่าว
เออ
อันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมเปียกปูน
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
สิ่งที่เราสำรวจคืออะไรคะ ประตูใช่ไหมคะ ประตูเนี่ยมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นยังไง ผืนผ้า จัดการบันทึกลงไปเลย ได้แล้วรูปที่หนึ่ง นะคะ เอาวาดลงไปเลยลูก สิ่งที่หนูค้นพบเป็นรูปสี่เหลี่ยมคืออะไรคะ กล่องนมไหนโชว์สิคะ อ่า แล้วทีนี้เด็กๆคิดว่ากล่องนมเนี่ยมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย ผืนผ้า โอเค เพราะฉะนั้นเด็กๆบันทึกลงใน อ่า ใช่ ใบใบกิจใบกิจกรรมของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ไปหาอีกใช่ไหม อ่า จัดการเลย